ฮาลี่ฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีลประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ เปิดคลิปมาก็คือมืดแล้วเนาะสิพากันไปไสน้อวะติมื้อนี้ซึ่งก็คือมื้อคืนนี้ล่ะค่ะเฮาสามคนเนาะก็มีสาวญ้อไอ้บ่าวเยอรมันและก็หลานชายสิพากันไปย่างเลาะตลาดคริสต์มาสกันเนาะค่ะสาวญ้อก็มาครั้งที่สองแล้วเนาะครั้งแรกมาตอนอันกลางเว็นเนาะค่ะตอนนี้ก็มาตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนี่ก็สิคลึกครื้นกว่าตอนกลางเว็นเนาะเพราะว่าตอนกลางคืนมันก็มีไฟแสงสีหั้นนะบ่แม่นหยังดอกสาวญ้อก็อยากพาซุมื้อเจ้ามาเบิ่งไฟแสงสีในเมืองอันคีเมืองที่สาวญ้ออยู่เนาะเบิ่งแหมคนหลายหลายปานหมดเนาะจ้ะขนาดฝนตกได้นี่ก็เซินว่าฝนสิบ่ตกเนาะช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปกินเที่ยวก่อนเนาะค่ะไผที่รอวิดีโออันสาวญ้อไปขายของก็รอก่อนเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอุปสรรคหลายเหลือเกิน ตอนนี้หิมะก็ละลายหมดแล้วเนาะบัดหิมะละลายแล้วเฮาไปเอารถได้แล้วเนาะค่ะบัดทีนี้ก็เกิดปัญหาระหว่างรถฟู้ดทรัคกับอันรถเนาะมันต่อแล้วมันบ่มีไฟหั้นนะเฮาก็บ่สามารถเอาออกไปขับอยู่ท้องถนนได้เนาะค่ะโทรไปอู่ซ่อมรถก็บอกว่าเต็มนะคะ เต็มไปถึงเดือนมกราเลยบัดนี้ไอ้บ่าวก็เลยต้องหาสาเหตุด้วยตัวเองเนาะแฮ่งไกลสิกลับบ้านแฮ่งมีแต่อุปสรรคเนาะค่ะก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอีหยังคือกัน แต่ก็นั่นล่ะค่ะมันก็เหนือการควบคุมเนาะเฮาก็ต้องยอมรับและทำใจนะคะ ใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปเนาะก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเฮาผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปให้ได้เนาะค่ะผู้ใดมาเที่ยวเยอรมนีก็ต้องกินไส้กรอกแบบนี้เนาะค่ะ เขาฮ้องว่าบราดวดเนาะ
Die Sepp. Sepp Thüringer Bratwurst.
มันเป็นของดีของขึ้นชื่อของอันเยอรมนีเนาะไผมาก็ต้องกินได้ฟีลประมาณลูกชิ้นปิ้งบ้านเฮาหั้นนะเวลาไปเที่ยวงานวัดเฮาก็ต้องซื้อกินหั้นนะร้านนี้ขายดีสุดๆเลยนะคะ มีคนต่อแถวยาวมากเลยเนาะสาวญ้อก็มาอุดหนุนทุกปีเลยนะคะ เพราะว่ามันแซ่บเด้ซะหลานชายบ่ได้กินเนาะเพราะว่าเพิ่นอิ่มเข้ามาจากเฮือนแล้วย่างไปสักพักมาเห็นร้านนี้นะคะ คนก็ต่อแถวยาวเหมือนกันนะคะสาวญ้อก็เลยลองเนาะค่ะเป็นร้านเฟรนช์ฟรายม้วนเนาะค่ะก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะสาวญ้อเลือกแบบม้วนเนาะมากินก็แซ่บได้กินกับมะเขือเทศมะเขือเทศเพราะว่าตกซอสไปเนาะค่ะซอสมะเขือเทศนั่นเอง <laughs> ถึงมื้อนี้ฝนสิตกเนาะค่ะคนก็ยังหลายอยู่ก็บ่มีที่นั่งนะก็ได้มายืนอยู่โต๊ะอันนี้นะคะ โต๊ะยืนกินอันนี้ก็ทำร้ายจิตใจสาวญ้อเกินนะคะ ก็คือสูงแฮงนะคะ ไอ้บ่าวกับหลานชายก็ไปสั่งอันคินเดอร์พุนมากินนะคะ ของสาวญ้อเป็นคินเดอร์พุนเนาะก็ไอ้บ่าวของหลานชายก็สิเป็นกลูไวน์นะคะ ก็คือไวน์ร้อนเนาะมีแอลกอฮอล์ผสมนิดหน่อยเนาะจ้ะปกติเวลามาเที่ยวงานแบบนี้สาวญ้อก็มักนะคะ มักกินเนาะแต่มื้อนี้บ่คิดอยากนะก็เลยกินแบบของเด็กน้อยเอาแบบบ่มีแอลกอฮอล์รสชาติมันก็สิหวานๆจักหน่อยแล้วก็มีเปรี้ยวนิดหน่อย เอาซุมื้อเจ้ามาซอยเบิ่งนำกันดูว่าโต๊ะอันนี้มันสูงหรือสาวญ้อนี่เตี้ยกันแน่
Tisch ist zu hoch. Ja, du bist völlig normal. Alles gut.
สรุปก็คือไอ้บ่าวบอกว่าโต๊ะมันสูงนะเธอ เธอน่ะปกติ เพิ่นว่า <laughs> ถ้าสิคิดไปในทางที่บวกก็คือแบบว่าเขาสร้างมาสำหรับคนยุโรปโดยเฉพาะเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนเอเชียอย่างสาวญ้อก็คือบ่ผ่านนะคะ สูงเกินไป เบิ่งเอา โต๊ะเพียงคอสาวญ้อน่ะ ยกแก้วดื่มเทื่อนึงก็ต้องเขย่งเอาเนาะจ้ะ โอ้ย <laughs> วาสนาอีเตี้ยได้ผัวฝรั่งเนาะค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเฮาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.